วันพฤหัสบดีที่ 7 มีนาคม 2567 พลตรีหญิงมิเชล เอ ชมิดต์ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 7 สหรัฐอเมริกา ให้เกียรติบรรยายพิเศษ เรื่องบทบาทของนายทหารหญิงในกองทัพสหรัฐ ให้กับนักศึกษาหลักสูตรเสนาธิการทหารรุ่นที่ 65 นายทหารนักเรียนหลักสูตรเสนาธิการร่วมรุ่นที่ 5 และนายทหารนักเรียนหลักสูตรนายทหารอาวุโส กองบัญชาการกองทัพไทยรุ่นที่ 5โดยมีพลโทกุลธวัช ไว้ใจ ผู้ช่วยหัวหน้านายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บัญชาการทหารสูงสุด และพลตรีวิชาติ เอี่ยมไพจิตร รองผู้บัญชาการวิทยาลัยเสนาธิการทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ให้การต้อนรับ โดยพลตรีหญิงมิเชล เอ ชมิดต์นั้นมองว่าสตรีควรตระหนักถึงบทบาทความเป็นผู้นำที่มีความสามารถ มีความมั่นใจที่จะปฏิบัติภารกิจของตนและของหน่วยได้อย่างเต็มที่ บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ผู้บังคับหน่วยต้องการ โดยไม่จำกัดว่าต้องเป็นชายหรือหญิง ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของพลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ส่งเสริมบทบาทด้านสิทธิสตรีและความเท่าเทียมกันทางสังคม โดยสนับสนุนและยกระดับให้ทหารหญิงของกองทัพไทยเข้ามามีส่วนร่วมและมีบทบาทในหลากหลายภารกิจมากยิ่งขึ้น ซึ่งเล็งเห็นแล้วว่าทหารหญิงไทยมีขีดความสามารถเป็นที่ยอมรับในระดับภูมิภาคและนานาชาติ ได้รับเสียงชื่นชมจากประชาคมโลกเป็นอย่างดี จากการปฏิบัติงานของทหารหญิงของกองทัพไทยในห้วงที่ผ่านมาสามารถสร้างความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยทางด้านจิตใจ สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน และเป็นแบบอย่างให้กับสตรีและเด็กหญิงในพื้นที่ปฏิบัติงานต่างๆ ทั้งในและนอกประเทศ จากภารกิจและผลงานของทหารหญิงทั้งในส่วนของกองทัพไทยและกองทัพสหรัฐ สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทของสิทธิสตรีที่มีความงดงาม แต่แฝงด้วยความแข็งแกร่ง และจุดประกายให้ทั่วโลก ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการสนับสนุนบทบาทของสตรี เพื่อความเท่าเทียมทางสังคมโดยแท้จริง